คำพูดก็เหมือนกับดาบนั่นแหละ ถ้าหากใช้งานไม่ถูกวิธี มันจะกลับมาทำร้ายเราเอง บางคนใช้คำพูดผิดนิดเดียว ก็สูญเสียเพื่อนที่คบกันมาทั้งชีวิตไปเลยนะ ถ้าแยกทางกันเดินแล้ว อาจจะไม่ได้กลับมาพบกันอีกเลยก็ได้นะ
ต่อติ้งรถใต้ไอคอไหนด้วน หล่อเอ้ยจะจับใส่อยู่ ไปใต้หน้าไอ้ก็ใต้เดินหน้าก็จะกูตรงวะบังไหม บาดิ้ง ไม่ใช่อ่านดีมานมุมใหญ่มารถบังไหม ดอก
เอา อ่า โอ้
มีคนถามว่าทำไมไม่หลับไม่นอนดึกๆดื่นๆนะฮะตอบไปอย่างมั่นใจ อัศวินไม่อินกับการนอน ยาวไป ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลฮะมา one two three สิกระจกเซ็ตสิกระจกเซ็ต
หักเลยหักเลย หักเลย ไปไป ไปไปไม่ติดไป ไป ไปไป ไปไป
เตาไปพี่